ข้อ 6 นะคะ ถ้าคะแนนสอบของนักเรียน 10 คนที่มีคะแนนเต็ม 25 คะแนนเป็นดังนี้ ข้อ 1 เขาบอกว่าจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต สูตรของมันคืออะไรคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n sigma x ก็คือเอาข้อมูลบวกกัน n ก็คือจำนวนข้อมูล ฉะนั้น sigma x ก็คือ บวกกันหมดเลย 20 บวก 20 บวก 19 บวก 21 บวก 21 บวก 18 บวก 20 บวก 22 บวก 23 บวก 17 แล้วก็ส่วนด้วยจำนวนข้อมูลก็คือ 10 ของนักเรียน 10 คน บวกเลขออกมาตรงนี้จะได้เป็น 201 ส่วน 10 ก็แสดงว่า x bar ข้อนี้เท่ากับ 20.1 เราก็จะได้ออกมาแล้ว ว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต ข้อนี้ เท่ากับ 20.1 ก็เขียนไว้ ต่อไปส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสูตรของเราคือ s เท่ากับ square root ของ sigma i เท่ากับ1ถึง n xi ลบ x bar square ส่วน n สูตรตรงนี้คืออะไร x bar คือค่าเฉลี่ยเมื่อกี้ก็คือสูตร sigma x ส่วน n ส่วน ตรงนี้ i เท่ากับ1คืออะไร ก็คือถ้าเกิดว่า i เท่ากับ1ปั๊บ ตรงนี้ก็จะเป็น x 1 sigma คือการรวมกัน มันก็จะเป็น x 1ลบ x bar square บวกกับ พอ i เป็น2ปั๊บ ก็จะเป็น x 2ลบ x bar square บวกกับ x 3ลบ x bar square บวกไปเรื่อยๆจนถึง x ตัวที่ n ก็จะเป็น xn ลบ x bar square เอาทั้งหมดบวกกันแล้วส่วน n หรือพูดง่ายๆก็คือเอาข้อมูลแต่ละตัว ลบกับค่าเฉลี่ยยกกำลังสองบวกกัน แล้วส่วนด้วยจำนวนข้อมูลแล้วหา square root ออกมา ข้อนี้เมื่อกี้เราหาออกมาแล้วว่าค่าเฉลี่ยเท่ากับ 20.1 เดี๋ยวจะต้องมาใช้แทนตรงนี้ต่อ ก็มาดูที่ข้อมูลของเรา ตรงนี้คือข้อมูลของเรานะคะ ก็ คิดเลย อย่างที่พี่เคยบอกว่า จะเอา 20.1 ลบ 20 หรือ 20 ลบ 20.1 ก็ได้ เพราะมันจะต่างกันแค่เครื่องหมายบวกลบ ซึ่งพอยกกำลังสองแล้วเครื่องหมายจะหายไป ฉะนั้นเราเอา ตัวมากลบตัวน้อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเวลาลบออกมาแล้วจะได้คิดเลขง่าย ก็เป็น 0.1 ยกกำลังสอง บวกกับ 0.1 ยกกำลังสอง บวกกับ 20.1 ลบ 19 ก็คือ 1.1 บวกกับ 21 ลบ 20.1 ก็คือ 0.9 กำลังสอง อันนี้ก็เป็น 0.9 กำลังสอง แล้วก็บวกกับ ตรงนี้ก็เป็น 2.1 กำลังสอง บวก 0.1 กำลังสอง 22 ลบ 20.1 ก็เป็น 1.9 กำลังสอง 23 ลบ 20.1 เป็น 3.1 กำลังสอง แล้วก็บวกกับ 20 ลบ 20.1 ลบ 17 เป็น 3.1 กำลังสอง ทั้งหมดส่วนด้วย n คือจำนวนก็คือ 10จากตรงนี้นะ เลขมันเยอะมากพี่คิดมาให้แล้ว มันจะได้เป็น 28.9 ส่วน 10 ซึ่ง 28.9 ส่วน 10 มันจะเป็นรูท 2.89 2.89 ถอดรูทออกมาคือเท่าไหร่ มันก็คือ 1 กว่าๆ แต่ว่า 2.89 คุ้นไหมคะว่า 2.89 เลขอะไร ก็คือ 1.7 กำลังสอง จะได้ 2.89 ฉะนั้นรูทของ 2.89 ก็จะเป็น 1.7 ฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่า s ของข้อนี้มันจะประมาณ 1.7 ฉะนั้นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลนี้ก็เท่ากับ 1.7 นี่นะ ต่อไปมาดูที่ข้อ 2 ถ้าข้อมูลชุดนี้มีค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐานเท่ากัน ค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานเท่ากัน ข้อมูลชุดนี้ควรมีการกระจายในลักษณะใด ก่อนอื่นเรามาดูที่เส้นโค้งปกติก่อน เส้นโค้งปกติคืออย่างนี้ โดยให้ข้อมูลที่น้อยที่สุดอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็ข้อมูลที่มากที่สุดอยู่ขวามือ ตรงนี้คือเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่50 คืออะไร คือจาก 100% แล้วได้คะแนนอยู่ตรง 50% คือเราได้คะแนนอยู่ตรงกลาง คนเนี้ยฝั่งซ้ายคือคนที่คะแนนน้อยสุด ฝั่งนี้คนที่ได้คะแนนมากที่สุด ซึ่งอย่างเงี้ยเรียกว่าโค้งปกติ คือมันจะสมมาตรกันซ้ายขวา ซึ่งถ้าเป็นเส้นโค้งปกติแล้วอะ ตรงกลางมันจะคือคะแนนที่ได้ x bar ก็คือเป็นคะแนนของค่าเฉลี่ย แล้วก็เป็นคะแนนที่ เป็นมัธยฐาน ก็คือจำนวนตรงกลาง แล้วก็เป็นคะแนนที่เป็น ฐานนิยมด้วย เพราะมันมีความถี่สูงสุด อย่างนี้เราจะเรียกว่าการแจกแจงเป็นแบบสมมาตร หรือจะเรียกว่าการกระจายแบบสมมาตรก็ได้ ซึ่งมันคืออะไร มันคือการกระจายที่มี ค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน ฐานนิยมมีค่าเท่ากัน ก็คือ x bar เม็ดมอดอยู่ตรงกลางของตรงนี้เลย ก็คือมีค่าเท่ากัน ก็เลยอยู่ที่จุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะ จากข้อนี้ เขาบอกเราว่า ข้อมูลชุดนี้มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานเท่ากัน ควรมีการกระจายในลักษณะใด ฉะนั้นก็เลยตอบไปว่า มันจะเป็นการกระจายแบบสมมาตร โอเคนะ ข้อนี้ ค่าเฉลี่ยข้อแรกเป็น 20.1 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น 1.7 แล้วข้อ2ตอบว่าเป็นการกระจายแบบสมมาตรค่ะ